สินค้าของท่านยังไม่ดังยังไม่ปังยังขายไม่ได้ เพราะท่านอาจจะยังไม่ได้ทำสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Taokaemai เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี และนักลงทุนนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับที่มีสินค้าเป็นของตัวเอง และกำลังที่จะพัฒนาสร้างแบรนด์นะครับ แล้วทำไมน้อยแบรนด์ของท่านยังไม่ดังยังไม่เป็นที่รู้จักทำไมมันขายไม่ได้สักทีนะครับ วันนี้ครับผมนำข้อมูลดีๆมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ ประสบการณ์นะครับจากที่ผมมีโอกาสได้ไปทำธุรกิจตัวเองรวมถึงเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการหลายรายนะครับ แล้วก็มีโอกาสไปบรรยายทั่วประเทศนะครับ ทั้งให้หน่วยงานทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ปัญหาหนึ่งนะของผู้ประกอบการนะครับ ก็คือเราเข้าใจผิดนะเข้าใจผิดเรื่องของการสร้างสินค้ากับการพัฒนาแบรนด์สินค้านะครับ สินค้ากับแบรนด์มันคนละเรื่องนะครับ การมีสินค้ากับการมีแบรนด์ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับ การที่เรามีสินค้าไม่ใช่ว่าเราจะมีแบรนด์นะครับ เรายังไม่มีแบรนด์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับว่าแล้วจะทำยังไงให้สินค้าของเราเนี่ยมีแบรนด์ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนของตัวสินค้ากับแบรนด์เนี่ยมันคนละเรื่องนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะ เรามีสินค้ามีชื่อแล้วมีกล่องมีโลโก้โลโก้แล้วเป็นแบรนด์แล้ว มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับ แต่ความเห็นผมแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นแบรนด์นะครับ มันอาจจะเป็นแค่ตัว Product แล้วก็มีตรายี่ห้ออะไรต่างๆนะครับ เพราะแบรนด์เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็คือเรื่องของที่ตัวของกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเขาต้องรู้จักนะต้องรู้จักนะแบรนด์เนี่ยคือต้องต้องรู้จักหรือต้องจำได้ว่าเรื่องเนี้ยถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ยมันเป็นแบรนด์สินค้านี้เป็นเกี่ยวกับตัวสินค้าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าเรามีแค่สินค้านะครับตามตัวอย่างนะที่ท่านเห็นเนี่ยอาจจะเป็นเป็นแพ็กเกจของท่านเป็นสินค้าของท่านนะครับ ท่านเนี่ยจำเป็นต้องทำเรื่องของตัว brand communication แล้วก็ทำเรื่องของตัว marketing ด้วยนะคือถ้าท่านมีสินค้าแล้วท่านบอกเออนี่ฉันมีแบรนด์แล้วมีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วแน่นอนครับท่านมีแบรนด์เป็นของตัวเอง confirm ครับแต่แบรนด์ของท่านยังไม่ได้เป็นของคนอื่นนะเป้าหมายของเราในการทำธุรกิจครับเราไม่ใช่บอกเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองนะ เราต้องให้แบรนด์ของเราเนี่ยให้เป็นของลูกค้า ให้เป็นของกลุ่มเป้าหมายของเรา ให้เขามีโอกาสได้ใช้นะครับให้เขาให้เขามีโอกาสได้เห็น เห็นแล้วเขามีโอกาสสนใจ สนใจแล้วเขามีมีโอกาสอยากจะลองใช้นะครับ ลองใช้เสร็จเขามีโอกาสได้ใช้นะครับ พอได้ใช้เสร็จเขาเกิดความชอบ เกิดความประทับใจนะครับ เกิดความประทับใจแล้วยังไงฮะ เกิดการซื้อซ้ำซื้อซ้ำแล้วยังไงต่อครับ เกิดการบอกต่อครับ ถ้าเรายังไม่ทำส่วนนี้ ยังไม่ได้กระบวนการในการที่จะพัฒนาแบรนด์ของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็น เป็นไปไม่ได้เลยครับที่แบรนด์เนี่ยหรือสินค้าของเราเนี่ยจะ พัฒนากลายไปเป็นแบรนด์นะครับ แบรนด์เนี่ยเขาเรียกว่า branding ก็คือกระบวนการในการพัฒนาแบรนด์และการสร้างแบรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นครับมันเป็นกระบวนการที่เราจำเป็นต้องทำนะครับ วันนี้ผมเอาตัวอย่างเอาแนวทางให้กับท่านเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ วันนี้ครับถ้าท่านมีสินค้าของท่านแล้ว เริ่มมีสินค้า มีสินค้าจะเป็นสินค้าชุมชนสินค้าหัตถกรรมนะครับ สินค้าโอท็อปอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ หรือมนุษย์เงินเดือนครับ อยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเองแล้วก็ค่อยพัฒนาแบรนด์ ต่อไปนะครับสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำครับเมื่อมีสินค้าแล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือการทำการสื่อสารแบรนด์ของท่านออกไปให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยให้เขาได้เห็นให้เขาได้รู้จักนะครับผ่านช่องทางเบื้องต้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือสองช่องทางนะครับสองแนวทางด้วยกันนะครับในการที่จะสื่อสารให้เขารู้ว่าเออเนี่ยแหละคือสินค้าของเรานะครับสินค้าของเราช่วยแก้ปัญหาเขาเรื่องอะไรสินค้าของเรา ช่วยตอบโจทย์เขาเรื่องอะไรนะครับสินค้าของเราเนี่ยมีหน้าตาประมาณไหนรสยังไงนะครับกลิ่นยังไงหน้าตาประมาณไหนนะครับหนึ่งครับก็คือทำออฟไลน์ออฟไลน์ทำยังไงครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราจะจำเป็นต้องทำโบรชัวร์นะฮะทำโบรชัวร์เพื่อจะไปแจกนะครับไปแจกที่ไหนครับถ้าเรามีหน้าร้านก็แจกที่หน้าร้านนะครับหรือเราออกงานลักษณะของที่เป็นตัว trade show นะครับหรืองานแสดงสินค้าต่างๆนะครับงานแสดงสินค้าเนี่ยเอาไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมันต้องมีงานยิ่งใหญ่นะไปตลาดนัดก็ได้นะครับไปตลาดนั้นไปตามออฟฟิศอะไรต่างๆนะครับหรือถ้าท่านมีงบประมาณเพิ่มขึ้นมาหน่อยครับท่านทำบิลบอร์ดทำป้ายโฆษณาเหมือนท่านเห็นป้ายโฆษณาหาเสียงนั่นแหละนั่นแหละนะครับกระบวนการอย่างนี้นะครับก็คือการสื่อสารนะครับเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยได้มีโอกาสได้เห็นมีโอกาสได้รู้จักสินค้าและบริการของเรานะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งเรื่องของการทำตัวออฟไลน์นะครับและยุคปัจจุบันครับช่องทางออนไลน์ก็เป็นช่องทางที่พิเศษมากๆนะครับในการที่จะสื่อสารแบรนด์ของเราให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขามีโอกาสได้เห็นนะครับเห็นแล้วทำให้เกิดเขาเกิดความสนใจนะครับอยากจะลองใช้นะครับช่องทางออฟไลน์สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือหนึ่งนะช่องทางตัวโซเชียลโซเชียลไม่ว่าเป็น Facebook นะครับเป็นตัว ไลน์ นะเป็น TikTok อ่าเป็น ไอ จี หรือเป็น YouTube นะครับช่องทางเหล่านี้ครับท่านมีหน้าที่ในการที่สื่อสารตัวสินค้าของท่านเพื่อให้คนได้รู้จัก มีโอกาสได้เห็นและจดจำแบรนด์ของท่านนะครับจดจำชื่อสินค้าของท่านนะครับเมื่อเขาเห็นก็มีโอกาสได้ลองใช้นะครับสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือว่า สื่อสารออกไปทำคอนเทนต์ดีๆนะครับอาจจะเป็นวิดีโอก็ได้เป็นรูปภาพก็ได้นะครับแต่ท่านต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะครับต้องมีการถ่ายวิดีโอบ้างนะครับต้องมีการถ่ายภาพที่ดีด้วยนะครับถึงจะทำให้คนมีโอกาสเห็นแล้วเห็นแล้วสนใจนะครับอย่างที่ผมบอกนะคือถ้ารูปภาพวิดีโอออกมาเห็นแล้วก็ไม่ได้เกิดความสนใจยังไงแบรนด์ก็ยังไม่เกิดนะนะครับต้องไปพยายามทำส่วนนี้เพิ่มนะครับนอกจากนั้นครับสื่อสารช่องทางไหนครับช่องทางที่เป็นกลุ่มที่เป็น Search Engine นะครับหรือพวก Google เวลาเขาเข้าไปค้นหานะครับเขาอยากได้อะไรล่ะเอออยากได้น้ำมันนวดอ่ะเขาเข้าไปหาค้นหาน้ำมันนวดเขาอยากได้เสื้อผ้าเขาก็เข้าไปหาค้นหาเสื้อผ้าอยากได้รองเท้านะครับอยากได้ที่เที่ยวอยากได้อะไรอะไรก็แล้วแต่เขาเข้าไปหาในช่องทางที่เป็นตัว Search Engine หรือในฝั่งของ Google นะครับหาเจอไหมหาสินค้าเราเจอไหมถ้าหาสินค้าเรายังไม่เจอผมก็ต้องบอกว่าคุณยังไม่สำเร็จในเรื่องของการที่จะทำแบรนด์สื่อสารเรื่องของตัวแบรนด์ออกไปนะนะครับเพราะฉะนั้นครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องนะทำให้สินค้าของเราเนี่ย ค้นหาเจอในฝั่งของ Google ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับกระบวนการเหล่านี้ก็ต้องต้องเกิดจากกระบวนการในการที่จะทำคอนเทนต์ที่ดี และเรียนรู้วิธีการในการที่จะทำตัว เอส อี โอ ด้วยนะครับนะอันนั้นประเด็นที่สองทำอะไรอีกครับใน Marketplace นะ Marketplace บนโลกออนไลน์ครับไม่ว่าเป็น Shopee Lazada นะครับเราจำเป็นนะในการที่เอาสินค้าของเราเนี่ยเอาไปให้กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าของเราเห็นด้วยนะครับเห็นเขามีโอกาสได้ซื้อมีโอกาสได้ใช้นะครับคำว่า Marketplace มันก็คือตลาดนัดนะครับแต่เป็นตลาดนัดบนโลกออนไลน์นะครับไปเปิดร้านใน Shopee ครับไปเปิดร้านใน Lazada ครับเหล่านี้ครับจะทำให้กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมีโอกาสได้เห็นนะครับเห็นแล้วถ้าคอนเทนต์เราน่าสนใจนะทำภาพดีๆนะอาหารน่าทานนะสถานที่ท่องเที่ยวน่าไปเที่ยวนะครับตัวอุปกรณ์อุปกรณ์มีคลิปวิดีโอสอนวิธีการใช้แรงต่างเขาเกิดความสนใจอยากลองใช้สั่งซื้อสั่งซื้อมาใช้เมื่อใช้แล้วนะครับเรามีบริการที่ดีนะการบริการก็เป็นกระบวนการในการสื่อสารเรื่องของตัวแบรนด์ด้วยเช่นกันนะครับบริการดีก็สื่อถึงภาพลักษณ์ที่ดีนะครับสื่อถึงแบรนด์ที่ดีของเราด้วยนะครับเขาก็มีโอกาสชอบชอบแล้วซื้อซ้ำและมีโอกาสบอกต่อนะครับทำอะไรอีกครับเราอาจจะจำเป็นนะในการที่จะนำสินค้าและบริการของเราเนี่ยไปให้กลุ่มคนนะที่เขาเรียกตัวบล็อกเกอร์นะครับหรือเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆนะครับพูดถึงสินค้าเราบ้างนะครับเราอาจจะให้สินค้าเขาลองใช้ฟรีๆแถมตังค์ให้เขาด้วยนะครับซึ่งปกติก็จำเป็นก็ต้องทำนะครับโดยมารยาทเพราะนี้เขาก็คืออาชีพของเขานะครับจ้างบล็อกเกอร์ในการที่เรารีวิวรีวิวใช้สินค้านะครับแต่ทั้งนี้เราก็ต้องเลือกด้วยนะครับว่า บล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นเนี่ยตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราไหมนะครับถ้าเป็นสายทานอาหารก็ต้องไปกลุ่มที่รีวิวอาหารนะครับถ้าเป็นสายลักษณะของที่เป็นรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นท่องเที่ยวนะครับเสื้อผ้าเด็กก็เกี่ยวกับกลุ่มเด็กว่ากันไปนะครับซึ่ง เราจำเป็นต้อง มีการที่จะลงทุนนะครับแล้วก็ทำการสื่อสารทำเรื่องของการตลาดผ่านช่องทางช่องทางในส่วนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เข้าไปด้วยครับแบรนด์ของเราเนี่ยก็จะทำให้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับเขาจะยิ่งผลักดันให้สินค้าและบริการของเราเนี่ยให้ผ่านไปยังสายตานะครับของกลุ่มเป้าหมายของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเขาเห็นมากยิ่งขึ้นโอกาสในการสร้างยอดขายโอกาสที่เขาจดจำโอกาสที่เขาจะรู้จักชื่อแบรนด์สินค้าของเราก็มีมากยิ่งขึ้นครับและอย่างที่ผมบอกเนาะก็มีโอกาสที่จะใช้มากยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับและสุดท้ายครับในการที่สื่อสาร แบรนด์ต่างๆนะครับในภาพลักษณ์มุมมองอะไรต่างๆครับเราเองก็จำเป็นต้องมีการลงโฆษณานะครับไม่ว่าเป็นโฆษณาในฝั่งของที่เป็นออนไลน์ก็ดีออนไลน์ก็คือในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok นะครับหรือแม้กระทั่ง Google นะครับหรือลงโฆษณาในฝั่งที่เป็นลักษณะของที่รูปแบบเดิมๆเก่าๆก็สามารถทำได้นะครับเช่นนะครับ วิทยุท้องถิ่นนะครับในแต่ละจังหวัดในแต่ละตำบลในแต่ละอำเภอก็จะมีลักษณะของที่เป็นคลื่นสถานีวิทยุนะครับก็ลงได้นะครับหรือแม้กระทั่งส่วนของที่เป็นหนังสือพิมพ์ประจำท้องถิ่นก็สามารถลงได้นะครับหรือนะครับเราเองก็อยากยังใช้ลักษณะของที่เป็นรถเร่นะรถเร่ในการที่ป่าวประกาศเออมีสินค้าโน่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับเหล่านี้ครับเราจำเป็นที่ต้องทำครับทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขามีโอกาสนะครับได้เห็นนะฮะได้เห็นสินค้านะครับเห็นรูปภาพเห็นวิดีโอของเรานะครับเมื่อเขาเห็นแล้วนะครับทำให้เขาเกิดมีความสนใจครับสนใจเพื่ออะไรครับสนใจเพื่อที่จะเอออยากลองใช้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับไอ้นี่ดีอยากลองใช้นะครับเมื่อเขามีโอกาสได้ลองใช้แน่นอนครับถ้าใช้ดีนะครับเขาก็ได้มีโอกาสได้ใช้แล้วใช้ดีเขาก็ชอบนะครับเกิดความประทับใจอะไรต่างๆก็เกิดการซื้อซ้ำเนี่ยแบรนด์มันเริ่มเกิดแล้วนะครับแบรนด์มันเริ่มเกิดจากตรงนี้แบรนด์ไม่ได้เกิดจากเราไปสั่งโรงงานผลิตนะครับแล้วเราได้สินค้าออกมาแล้วนั่นคือได้แบรนด์แล้วยังไม่ใช่นะท่านได้สินค้ามานะครับกระบวนการที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกก็คือว่าในการจะสื่อสารแบรนด์แล้วก็ทำเรื่องของการตลาดนะครับ ลองนะท่านลองเอาแนวทางนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจของท่านทำสินค้าของท่านให้เกิดเป็นแบรนด์ขึ้นมานะครับแล้วเมื่อไหร่ที่ท่านทำตามที่ผมแนะนำนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าของท่านเนี่ยจะขายดีเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือแนวทางนะครับในการที่จะทำธุรกิจนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะนะครับ พวกเราเนี่ยพอมีสินค้ามาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าแล้วก็ทึกทักเอาเองว่าเฮ้ยฉันมีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราแค่มีสินค้านะนะครับย้ำว่าเรามีแค่มีสินค้าเป็นของเราเองส่วนคำว่าแบรนด์เนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของลูกค้าของเราที่จะมอบให้กับเรานะครับเขาจดจำชื่อสินค้าของเราได้ไหมเขามีโอกาสได้ลองใช้สินค้าเราบ้างหรือเปล่านะครับเขาใช้แล้วเขาชอบหรือเปล่านั่นแหละความเป็นแบรนด์มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับเขามีโอกาสบอกต่อมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าท่านทำการสื่อสารดีนะครับทำข้อมูลดีนะครับไปให้ลูกค้าได้มีโอกาสได้ เห็นนะครับสนใจลองใช้ครับเชื่อผมนะครับว่าแบรนด์ของท่านเกิดแน่นอนนะครับและส่งผลกระทบกับยอดขายทำให้ยอดขายของท่านมีการเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่จากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับนอกเหนือจากนั้นครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะเรื่องราวเกี่ยวกับเงินทางด้านสกุลดิจิตอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี